ได้อยู่กับมาตั้งแต่แรก
ครับ สวัสดีครับ ผม อันนี้อะไรเชฟ อะไรกับข้าวอะไรเนี่ย
ไอ้ผัดกับกับผัดกะเพราตับ
เครื่องใน ครับกะเพราตับนะ
แล้วก็
อ่านักมวยกับข้าวกินตอนเย็น กินข้าวยังอ่ะ
กินครับ
ฮะ
กินแล้วครับ
กินแล้วนะไอ้นี่ไปไหนอะกินยังอ่ะ
กินแล้วครับ
สรุปจะเอาไหมเมียน้อยอ่ะ
เอาครับ
อ้าวไม่กลัวเมียรู้นะเมียไม่ว่า
กลัว ผมเป็นคนไม่กลัวเมียอยู่แล้วครับพี่
โอ้มันของเสียตัวเนี้ยอันนี้เพชรเมืองชนนะครับ ผมนี่ก็จะคนไหนที่มาอยู่พีเคก็ส่วนมากจะมีเมียน้อย มีมีเมียไปเนี่ย
ไม่มีครับ
อยากได้ไหมเมีย ไอ้ด้านี่ขึ้นไปเด้อสี่จับจับเลยไอ้ด้าถึงเด้อมันท่านได้เปิดอยู่กินข้าวร้อนบ่กินข้าวแล้ว
ได้ได้เมียแบบไหนก็ได้อย่าเป็นพยาบาลแค่นั้นเอง
อ๋อ
อย่าเป็นพยาบาล
ปากมึงนี่ปากมึงนี่นะอันนี้ก็ชัดชัยยังมีรายการยังอ่ะ
ยังครับ
นี่ก็โอ้โหกับเขาวกับน้ำครับผมนี่ก็ชัดเพชรนะยังไม่มีรายการ อันนี้ซุปอะไรเนี่ย
ต้ม
ต้มข่าไก่
ไก่ต้มจับฉ่าย
จับชายโอ้สิงสุรามาพี่เด้สิงสุรากินข้าวยังอ่ะสิงสุรานั่งหาตากข้าวมากินเร็วกินยังอ่ะ
นะครับ
มานั่งนี่มานั่งนี่หน่อยถามหน่อยไม่อ่ากินแล้วบ่กินแล้วบ่
ครับผม กินแล้วครับผม
โอ้
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วเว้ย
คุณนางเป็นมวยร้องดอยร้องกินเนาะ
เอาไงกินยังข้าวนะกินข้าวยัง มาได้อครับผมพี่น้องครับผมนี่ครับ ก็กินข้าวกินปลานะครับ สิงสุรากินข้าวยัง กินยัง เอาตังค์มายี่สิบดิ
อีกแล้ว
อืม
อีกแล้ว
ฉับชายนะครับ แกงฉับชายนี่เบิ่งใกล้ๆ
พี่ร้อง เราก็ต้องขออ่ะ
นี่กูจะขอกูเลย แต่กูขอตัดหน้าไว้ก่อนเลยนี่ก็คือไก่นะครับ ไก่
ป๊าดบำรุงดีเลยครับ
ไอ้นักมวยก็มาเป็นลอกก็ลอกนะ พวกที่กินอิ่มไปแล้วก็มีกินอิ่มไปแล้วเนาะนี่ก็คือตับถึงในไก่นี่ครับถึงเวลาตอนเย็นก็นักมวยก็จะมีเชฟอ่าคุยกับเชฟนะมาจะใส่ไหมถามเนี่ย
ครับผม นี่ครับเชฟ สวัสดีครับเชฟ
ครับ
เชฟ โอ้เป็นประจำทำกับข้าวอยู่ที่เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เชฟชื่ออะไรครับ
ชื่อโต้งโต้ง
เชฟโต้ง
ครับ
ครับผม เชฟอยู่จังหวัดไหนครับ เป็นคนที่ไหน
อ่าเป็นคนราชบุรีครับ
เป็นคนราชบุรีนะครับเชฟโต้งพีเคนะครับ
ครับ ครับ
นี่ประจำทำประจำการทำกับข้าวที่ค่ายพีเคนะครับ
ครับผม
วันหนึ่งนี่ทำทำทำกี่อย่างครับเชฟ
ทำเช้าเย็นทำ
เช้าเย็น
เช้าเช้ากับเย็น
กี่อย่างครับ
ทำวันละหกอย่างครับ
วันละหกอย่าง
ครับผม
สุดยอดจริง ๆ ครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณเชฟมาก ๆ นะครับ ผมที่มาทำกับข้าวให้นักมวยกินนะครับ นี่ครับ อ้าว มาทำอะไรเนี่ยทำอะไร
เอาไอ้บอกไปเลยเอาไอ้
มาทำอะไร
อย่าเราลูกพี่
รอพี่
กูไม่กลัวมึงนะแสงทานลองพูดดิ
อะ
พูดดิพูดดิ
ผมไม่กลัวนะเสียทาน
อ่าอ่ามึงโดนนะ
โดนนะ
เออ
ได้ไปลูกพี่มึงแล้ว
เออ เออเอออย่าทำไม
พี่หัวร้อนลมณ์ดีอ่ะฉายฉายเอาสนใจเรียนรวยรวย
เป็นลูกเป็นลูกน้องใคร
รวยเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หืมเป็นลูกน้องใคร
อืม
ได้ยังได้ยังชนะยัง
อ๋อเป็นลูกน้องใครหืม
อืม
เป็นลูกน้องใคร
เอ็ดเอ้ยอืมอย่าทำไมประกาศที่มึง
ได้กี่บาทแล้ววันนี้
ไม่ใช่หรอกนี่
อืม
ได้กี่บาท
เอ้ยมาดิจะมาไหมมานี่จะมาไหมมามานั่งนี่เย็ดไหมถามมาจะนะไหมวันอาทิตย์นะฮะไม่กลับบ้านนะหันหน้าไปกล้องนะเหมาะบัตรอีกรอบก่อนชื่อเหรอมืออะไร
อ่า
ยอดจริงใจครับ
ยอดจริงใจต่อยอตกชนะอ่าได้ได้จีเท่าไหร่หมื่นหนึ่งกูว่าได้หมื่นหนึ่งชนะคะแนนชนะน้องนี่
คะแนน
ค่าตัวอะไร
ห้าพันได้
ค่าตัวห้าพันลูกพี่ให้อีกหนึ่งหมื่นหนึ่งเป็นหมื่นห้านะรับเต็มเต็มๆเลย
อ่า
เป็นคนที่ไหนบอกหน่อย
เต็มเต็ม
ผมนครศรีธรรมราชครับ
อ่าได้ต่อยมวยรอบไหมคิดว่า ไม่แน่ใจเท่าไหร่ไม่กลับไปหาเมียเหรอมึงกล้าวัดกับพี่กูไหมเอาไหมอ่าเราไม่กลัวเลยเราก่อนหัวสู้ไหม
ยืนขึ้นนะเรายืนขึ้นดิเรายืนขึ้นดิ
ลุกยืนยืนกูยืนกู
ยืนหน่อย ชกลมโชว์ชกลมโชว์
ยืนกูตกลงวันตัววันตัว
เอ้ย มีน้ำอะไรกระเด็นลงกับข้าว
ไม่มีไม่มี
ยืนอ่า
นี่ครับ เออบำรุงหินพยานน้ำหนักเกินนี่ครับไอ้ร้องใกล้ๆมือแล้ว
นักสบายสบายครับน้ำหนักสบาย
สบายโอ้โห น้ำหนักสบายครับ สุดยอดดีๆครับ
ส่วนดูหาพวก
เบิ่งการอยู่การกินนะครับ เออ กินนะเอากินข้ามตาสวดได้เบิ่งเนี่ยกินยังไงตามันสวดออก กินยังไงให้ตาสวดออก
วันนอน
นี่ครับ โอ้นี่ก็วัชรพลนะครับผม นี่ก็วัชรพล
เจ้าของอะไรนะ
ชัดเพชรเจ้าของเอ่อข้าวสาร
แถวโคราชแถวโคราชใครผ่าน
แถวโคราชนะครับ ร้านใหญ่เลยนะครับ
ร้านใหญ่เลย เป็นเจ้าของโรงสี
เป็นเจ้าของโรงสีนะครับ
หลังจากที่อกหักมาสองคนสามคน
ครับกี่คนครับ
สอง
เออ
ตอนนี้
แต่พี่หลองอกหักมากี่คนครับ
โอ้ยนี่ครับ
ได้ข่าวว่าเด็กๆน้อยก็พูดถึงพยาบาล
ตับไตตับไต
อย่าเปลี่ยนเรื่องครับ
เขาก็กลัวเลยจังสิว่าเฮ็ดหยัง
คือส่งรูปให้ผมเบิ่งอยู่รูปของของไม่ไปผมบักยังด่าที่นี่นะ
เอ้า โอ้ยมัน
มันเหียงมันหนาแก
มันผ่านไปแล้วไม่ก็ได้ต่างคนก็ต่างมีครอบครัวไปแล้ว
เออโอ้ยมันเก่าๆครับเอ้ยโอ้ยเหงื่อออกครับกินเงาโอเคครับผม
สามเดียวครับผมกินน้ำเขากับน้ำ
นะครับ
ก็มาที่หลัง เอาครับ สวัสดีครับ
วันที่ 14 นี้ วันฉลอง
สู้ตาย เอาใจชนะเฮาครับผม
สุดยอดครับ